ดีค่ะ ออเดอร์จัดส่งชุมพรสองคันนะคะ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที สอง นะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สีแดงนะคะ ลูกค้าออเดอร์พร้อมติดตั้งผ้าใบกันฝนนะคะ คันที่สองจะเป็นรุ่น เอส สิบเอ็ด สีเทานะคะ นี่ค่ะ พร้อมติดตั้งผ้าใบกันฝนเช่นกันนะคะ ทางช่างนะคะ ตรวจเช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมขึ้นรถออกเดินทางค่ะ ออเดอร์ เอส สิบเอ็ด นะคะ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที สอง นะคะ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ออเดอร์ขึ้นรถแล้วนะคะ พร้อมออกเดินทางพรุ่งนี้นะคะ ทั้งสองคัน ทั้งสองคันนะคะ ขึ้นรถเรียบร้อยค่ะ